ไม่เน้นหาของเน้นชิงทรัพย์ เหยื่อรายแรกของสัปดาห์นี้ ไม่รอดแล้วพ่อหนุ่ม เสียงสกิลแฮกคลอ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน โอ้โหหมวกแก๊ป เสียงอะไรระเบิด เสียงดังก็โดนดิ หมดแม็กเข้าบังเกอร์เกือบล้วน ตายยากจังล่ะ
Time to balance the playing field.
หนุ่มเนิร์ด ตัวนี้เล่นป้องกันเก่งต้องรอบคอบ เลื้อยมาแล้วจ้า